KruBird Channel สวัสดีครับสำหรับในวันนี้นะครับผมได้ทำการสั่งซื้อหมวกกันน็อคมา 2 ใบ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแกะรีวิวไปพร้อมกันนะครับเป็นหมวกกันน็อคยี่ห้อ MT นะครับรุ่น Cosmo SV ซึ่งเพิ่งเปิดตัวมาเมื่อไม่นานนี้ครับออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่องรีวิวไปพร้อมกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเริ่มด้วยใบนี้ก่อนเลยนะครับแกะออกมาก็จะเจอกับตัวหมวกกันน็อคนะครับแล้วก็เขาจะมีแถมสปอยเลอร์มาให้นะครับไว้ก่อนหมวกกันน็อคก็จะใส่ถุงมาแบบนี้ นี่ใบหนึ่ง แกะเอาไว้ก่อน อีกใบหนึ่งของผมเนี่ยก็จะให้แฟนนะครับ อันนี้ก็จะมีสปอยเลอร์ ก็ ใส่ถุงมาเหมือนกันนะครับ ถุงกล่องเก็บไว้ตรงนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่น Cosmo SV หมวกกันน็อคแบบ Open Face ใบนี้ก็จะเป็นสีดำด้าน นี่เป็นแบบนี้ครับสีดำด้านแบบนี้จะมีลายกราฟิก นะครับ นี่วางไว้ก่อน อีกใบหนึ่งจะเป็นสีดำแดงแบบนี้นะครับ นี่ สีดำแดงแบบนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเขาจะทำมาทั้งหมด4สีด้วยกันนะครับก็คือสีดำแบบนี้นะครับสีแดงแดงดำแบบนี้แล้วก็สีเทาแล้วก็เป็นสีดำล้วนทั้งหมดนะครับซึ่งราคาก็จะอยู่ใบละ 2,890 บาทส่วนสีดำล้วนเนี่ยจะถูกลงมา200นะครับคือ 2,690 บาทนะ รูปร่างลักษณะเขาเป็นแบบนี้นะครับ เปิดหน้าแบบนี้เลย ภายในก็จะมีแว่น อีกชั้นหนึ่งไหน นี่นะครับเลื่อนตรงนี้ กดตรงนี้ แว่นก็จะเด้งออกมานี่แว่นชั้นในของเขา นะครับ ตัวนี้ผ่านมาตรฐาน DOT นะครับกับ ECE นี่ด้านหลัง เขาเขียนบอกนะครับ DOT กับ ECE อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่เขาแถมมาให้ตัวนี้คือสปอยเลอร์นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะใส่กับบริเวณ ตรงนี้นี่ตรงนี้ นะครับเพิ่มความสปอร์ตเข้าไป ก็จะใส่ด้านหลังตรงนี้นะครับ ไปปุ๊บดันระวังนะครับกลัวหักเหมือนกัน นี่มันก็จะ คล้ายๆเป็นหมวกกันน็อคทรงสปอร์ตขึ้นมาทันที ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นของเขาที่เขาใส่มาให้นะ สำหรับตัวสปอยเลอร์หลังภายใน นวมของเขา นะครับก็ บริเวณนวมข้างแก้มเนี่ยค่อนข้างนิ่มเลยนะครับ ค่อนข้างนิ่มเลยนะครับก็ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย นวมค่อนข้างนิ่มแล้วก็หนา นะครับ feeling เป็นยังไงเดี๋ยวเรา ดูอีกทีนึง นะ ด้านบนก็มีช่องระบายอากาศ 1 ช่องตรงนี้ ตัวนี้สามารถติดตั้งบลูทูธติดหมวกกันน็อคได้ เขาก็จะใส่ อ๋อ นี่เขาติดมาให้เลยนะครับ เขาจะมีกาวติดมาให้เลยด้านในเนี่ย นะด้านในเนี่ยเขาจะมีกาวติดมาให้เลยสำหรับติดตัวลำโพงนะครับ ก็เอาตัวลำโพงมา ติดตั้งได้เลย ก็คงจะต้องถอดตัวนวมตัวนี้ออก ถอดได้ ตัวนี้ถอดได้ ครับ สามารถถอดได้ มันก็จะเป็นแป๊กนะครับ สามารถแกะได้ เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันทีหลัง อีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมดูรีวิวจากหลายๆช่องนะครับ ก็คือบริเวณตรงนี้ นะครับ เวลาที่เราปิด หมวกกันน็อคมาปุ๊บนะครับ ตัวเนี้ย มันจะทำการล็อกชิวข้างหน้าของเรานะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรลูกเล่นชื่อว่า Aero Grip ก็ช่วยให้ ล็อกตัวชิวไม่ให้มัน เปิดได้ง่ายนะครับการถอดชิวถอดอย่างไร การถอดชิวง่ายมากนะครับ กดตรงนี้ นะกดตรงนี้ทั้งสองข้าง กดพร้อมกัน นี่ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับ ตัวชิวเป็นชิวใส นะครับ ตัวนี้เป็นชิวใส มันก็จะมี ชิวที่เขาขายชิวแต่งนะครับ เป็นชิวสีดำก็จะอยู่ประมาณอันละ800นะครับ อันละ800 บาท สามารถเปลี่ยนชิวได้นะครับ ถอดออกก็สะดวกนะครับ วิธีใส่ก็ใส่เข้าไป กดกริบนี่เรียบร้อยเลย แค่นี้เองนะครับ ความพิเศษของมันที่ทำให้ผมชอบนะครับ ก็คือเรื่องของตัวชิวเนี่ยที่มันค่อนข้างยาวนะครับ ถ้ามองเผินๆเนี่ยคิดว่าเป็นหมวกแบบเต็มใบนะครับ แต่มันไม่ใช่นะ ผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมชอบเลย ผมคิดในใจว่าผมจะต้องซื้อมาใส่ให้ได้นะครับ พอมันลงขายวันแรกผมก็จัดการสั่งซื้อทันทีนะครับ ผมซื้อในแอปส้มเนี่ย วันนั้นได้ส่วนลด 20% นะครับ จาก 2,890 บาทเนี่ยเหลือ 2,300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าราคาค่อนข้างดีนะครับสำหรับ Cosmo SV ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ของผมเนี่ยเป็นไซส์ XL นะครับ ก็จะเหมาะกับคนที่มีศีรษะรอบศีรษะเนี่ยอยู่ที่ 61-62 เซนติเมตรนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมีรอบศีรษะอยู่ที่ 59 เกือบ 60 นะครับ แต่ว่า คือด้วยความที่เราสั่งออนไลน์เนาะเราก็มันไม่สามารถที่จะไปลองได้ว่าใบไหนมันพอดีกับเรานะครับ ผมก็เลยเอาชัวร์ก็คือสั่งเป็นไซส์ XL เพราะว่าผมมีประสบการณ์สั่งเป็นไซส์ L มาแล้วปรากฏว่ามันใส่ไปแล้วมันไม่สบายหัวนะครับมันบีบสองข้างทำให้เราปวดหัวนะครับ ใบนี้ผมก็เลยสั่งเป็น XL มาส่วนของแฟนผมเนี่ยก็จะเป็นไซส์ M น่าจะไซส์ M นะโอเคไซส์ M ครับนี่รอบหัว อยู่ที่ 57-58 นะครับ ลืมบอกเรื่องของน้ำหนัก หมวกใบนี้มีน้ำหนักเพียง 1,400 กรัมเท่านั้นเองนะครับ 1,400 กรัมก็คือ1กิโลกับ4ขีดนะครับก็ถือว่าเป็นหมวกที่มีน้ำหนักไม่เยอะนะครับกำลังดีเลยเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะเป็นคนที่ติดโม่งนะครับเวลาที่จะใส่หมวกกันน็อกเพราะว่ามันทำให้สามารถเก็บ พวกเก็บหูเก็บผมของเรานะครับถ้าไม่ใส่เนี่ยเวลาเราใส่หมวกไปแล้วเนี่ยหูมันพับ แล้วมันจะทำให้เราปวดหูลามมาถึงหัวเลยนะครับผมก็เลยต้องใส่หมวกโม่ง เอาไว้นะฮะ นี่ไซส์ XL นะครับ เรามาดู feeling ปึ๊บ จะประมาณนี้ นะ ก็ค่อนข้างกระชับนะครับ fitting กำลังดีนะครับแต่ว่าอนาคตเนี่ยอาจจะ พอใส่ไปสักหน่อยนึงมันอาจจะหลวมลงไปนะครับเพราะว่า ตัวหมวกเนี่ยมันผมเผื่อไปประมาณเซนหนึ่ง ลองติดคลิปดู ตัวคลิปก็เป็นคลิปแบบ คลิปล็อกทั่วไปนะครับ เวลาจะปลดก็ดึงตัวนี้ออกมาแค่นั้นเอง นะ เอาแว่นดำลงเป็นไงบ้าง แว่นดำลงก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับก็อยู่ประมาณโหนกแก้มเอาขึ้นปุ๊บนี่ ประมาณนี้นะครับนวมค่อนข้างดีเลยนะครับนวมค่อนข้างนิ่มใส่สบายหัว เดี๋ยวเราจะได้ลองเอาไปใส่แล้วก็ ขี่รถดูว่ามันเก็บเสียงใส่สบายขนาดไหนนะครับในขณะที่เราสวมใส่เดี๋ยวผมไป ลองใส่แล้วก็ขี่รถดูนะครับนี่ให้ดูใบหนึ่งชัดๆสีแดงอันนี้ก็สวยนะครับ สีแดงนี่สวยเลย นะ โอ้โห โอเคไปเดี๋ยวเราไปลองใส่แล้วก็ ใส่ขี่รถดูนะครับว่า feeling จะประมาณไหนเนาะ ก่อนผมจะเอาหมวกกันน็อกไปใช้นะครับผมไปดูช่องช่องหนึ่งมาเขาบอกว่าให้เอาสเปรย์เคลือบสีด้านเนี่ยฉีดไปที่หมวกกันน็อกก่อนนะครับเพื่อให้เกิดความเงางามกับตัวหมวกกันน็อกแล้วก็ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวหมวกกันน็อกเนี่ยเป็นรอยง่ายนะครับสเปรย์ที่ผมใช้ก็เป็นตัวนี้ครับเมดสเปรย์สเปรย์เคลือบสีด้าน นะจากลูป71เดี๋ยวเราจะทำการเคลือบสีกันซะก่อน ก็ฉีด ทิ้งไว้ครับ ก็ฉีดประมาณนี้เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่หนึ่งแล้วก็เช็ดนะครับ ทีนี้ก็ใช้ผ้าสะอาดนะครับเช็ด ตัวหมวกกันน็อคเลย เท่านั้นยังไม่พอครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวนี้สเปรย์ rain off นะครับ ก็คือสเปรย์ป้องกัน น้ำเกาะที่กระจกนะครับ ที่ชิวหมวกกันน็อคเดี๋ยวผมก็จะฉีดตัวนี้ไปที่ชิวหมวกกันน็อคด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะอันนี้ออกก่อนเฮ้ยอันนี้ดีอ่ะ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนเป็นสูญญากาศอ่ะ คือเราสามารถที่จะเอาไปติด กลับไปคืนได้นะครับ มันไม่ใช่สติกเกอร์นะ เดี๋ยวอันนี้เก็บเอาไว้ ก็จะฉีดตัวนี้ที่ชิวหน้าหมวกกันน็อคเลย ตัวนี้ก็จะช่วยไล่น้ำไม่ให้น้ำเกาะนะครับ ฉีดทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวเช็ดผมก็ทิ้งไว้ประมาณนาทีนึง นะครับ ก็จะเช็ดออก ก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเวลาเราขี่ตากฝนเนี่ย น้ำมันก็จะได้แบบไหลลงไปเลยนะครับ มันจะไม่เกาะกระจกหมวกกันน็อคนะครับ สติกเกอร์ด้านในก็แกะออก นี่ โอเค พร้อมใส่แล้วไปเดี๋ยวเราไป ลองหมวกกันน็อคกัน
ในส่วนของการใช้งานนะครับ feeling ต่างๆนะครับ ส่วนตัวโดยหมวกกันน็อคตัวนี้นะครับสำหรับ feeling ที่ผมรู้สึกนะครับขอว่ากันด้วยเรื่องของ fitting ของหมวกกันน็อคก่อนนะครับ โดยปกติเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็คือผมจะวัดรอบศีรษะของผมเนี่ยได้ที่ 59 ถึง 60 เซนติเมตร60 เซนติเมตรประมาณนี้นะครับ ก็จะใส่ในไซส์ L ปกติเลยนะครับ ปกติจะใส่ไซส์ L นะครับ แต่ว่าคือหมวกตัวเนี้ยผม ไม่ได้มีโอกาสไปลองที่ร้าน ผมก็เลยเผื่อไซส์เป็นไซส์ XL ก็คือรอบหัว 61 62 นะนี่ปรากฏว่า พอสวมใส่แล้วเนี่ย fitting ของหมวกกันน็อคเนี่ยมันคือใส่สบาย นะครับ ไม่บีบจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆที่จะเลือกซื้อหมวกกันน็อคยี่ห้อนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่ชอบแบบบีบแก้มสักหน่อยนะครับ ก็ให้เลือกแบบตรงไซส์ได้เลยนะครับสำหรับคนที่แบบชอบบีบๆเนาะใส่สบายแบบผมก็เผื่อไซส์1ไซส์นะครับ ก็จะพอดี นะทีนี้ต่อมาในส่วนของการเก็บเสียงเก็บลมต่างๆนะครับ ก็มันก็เป็นสไตล์ของหมวกกันน็อกแบบ Open Face นะครับ ที่จะมีเสียงลมเข้าบริเวณด้านใต้เนี่ย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถามว่าโดยรวมนะครับ ผมถือว่าเก็บเสียงได้ค่อนข้างดี ทีเดียวด้วยความที่ชิลตัวเนี้ย มันค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆขอบชิลขึ้นไปเนี่ย มันถูกล็อกด้วยกิ๊บล็อกตัวนี้นะครับ พอเวลามีลมมาปะทะเนี่ย ลมมันก็จะผ่านตัวนี้ไปนะครับ เพราะว่าเขาทำเหมือนกับเป็นอะไรล่ะ aerodynamic อะเนาะ ผ่านด้านข้างนี้ไปเลยนะครับ ตัวกิ๊บล็อกเนี่ย แล้วก็อีกนิดนึงครับกิ๊บล็อกเนี่ยพอเวลาใส่แบบสุดๆเนี่ยพอมันแก๊บเนี่ย มันจะรู้สึกว่าบริเวณด้านข้างแก้มเนี่ย มันจะบีบเล็กน้อยนะครับ บีบเข้าเล็กน้อย ก็เป็นข้อดีของ ชิวหน้าของตัวหมวกกันน็อคตัวนี้ที่สามารถเก็บเสียงเก็บลมได้ค่อนข้างดีนะครับและในส่วนต่อมาครับตัว Sun Visor ตัวนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดเนี่ยมันอยู่ด้านข้างนะครับเวลาจะใช้เราก็กดลงมา มันจะ อยู่ บริเวณประมาณโหนกแก้มของผมนะครับถามว่ามันดีไหมมันก็ดีระดับหนึ่งแต่เพื่อนๆครับด้านล่างเนี่ยมันยังเหลือบริเวณที่เป็นแสงปกตินะครับบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับส่วนตัวผมก็ไม่ชอบนะเพราะว่ามันมีความรู้สึกว่า เกิดความหลอกตาขึ้นเล็กน้อยโดยปกติผมจะใส่ Shark D-Skull นะครับตัว sun visor ของเขาเนี่ยจะยาวมาจนถึงบริเวณ nose guard ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ปิดด้วยด้านหน้าของเขาเนี่ยซึ่งมันเกือบจะเต็มทั้งหมวกกันน็อคเกือบจะเต็มพื้นที่ที่เรามองเห็นมันทำให้การมองเนี่ยไม่หลอกตาแต่อันนี้มันก็เล็กน้อยครับถ้าใครรับได้ในข้อนี้ก็ถือว่าโอเคละนะครับ นี่อีกจุดหนึ่งนะครับพอเวลาเปิด ปิด sun visor ขึ้นไปเนี่ยมันขึ้นไปไม่สุดนะครับมันก็จะไปหลอกตาอยู่ข้างบนอีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาปิดเนี่ย จะต้องกดอีกนิดนึงมันจะแก๊กอย่างนี้ครับเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะอยู่แค่นี้ มันจะมีระยะอีกนิดนึงให้กดแก๊กดันเข้าไปแรงๆมันก็จะขึ้นไปสุดนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ sun visor นะครับความรู้สึกตอนใส่ตอนเปิด sun visor ความรู้สึกในเรื่องของ fitting แล้วก็เก็บเสียงส่วนการระบายอากาศก็ถือว่าระบายอากาศได้ดีระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามีรูระบายอากาศที่อยู่ด้านบนเนี่ย นะครับ ก็ผมไม่ได้รู้สึกนะว่ามันระบายอากาศสักเท่าไหร่เพราะว่าผมใส่โม่ง นะก็ไม่รู้สึกแตกต่างอาจจะนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่า ดีโดยรวมดีนะครับก็เป็นในส่วนของความรู้สึกที่ ผมใช้งานหมวก Cosmo SV ตัวนี้นะครับ
ครับหลังจากที่ผมได้เอา MT Cosmo SV ใบนี้นะครับไปลองใช้มาระยะหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะประทับใจในเรื่องของการสวมใส่นะครับแล้วก็ความสบายก็ถือว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับแต่ทีนี้ Cosmo SV ใบนี้นะครับยังรองรับการติดตั้งบลูทูธอีกด้วยนะครับผมจะลองติดตั้งบลูทูธกับหมวก Cosmo SV ใบนี้นะครับหมวกใบนี้จะต้องใช้ไมค์แบบก้านแข็งแบบนี้นะครับ ผมก็จะติดตั้งไมค์แบบก้านแข็งแบบนี้เข้าไปในหมวกนะครับคือเขาจะทำ บริเวณตรงนี้ครับเขาให้ทำเป็นรูเว้าไว้สำหรับใส่ไมค์ได้พอดีนะครับ เดี๋ยวเรามารื้อแล้วก็ติดตั้งตัวบลูทูธกันนะอันดับแรกขออนุญาตถอดตัวชิวหน้านะครับเพื่อง่ายต่อการติดตั้ง ทีนี้ผมก็จะค่อยๆถอด ตัวนวมตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้ตัวนวมจะเป็นแป๊กแบบนี้นะ นี่มีรูสำหรับ กดแป๊กเข้าไปนะครับมันก็จะ ติดเข้าไป นี่ก็ถอดออกมาก่อน
ยังไม่เคยถอดนะครับระมัดระวังสักนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่เคยถอด ยังไม่เคยแกะนะครับผมก็ไม่เคยแกะเหมือนกันพยายามไปหาดูรีวิววิธีการติดตั้งของรุ่นนี้นะครับไม่มีนะครับ ไม่มีให้ดูต้องเอามาทำเองแกะออกมาได้แล้วนะครับ1ชิ้นนะครับด้านในตรงนี้เขาก็จะใส่เป็น ที่ปิดช่องสำหรับติดบลูทูธนะครับ นี่นะครับเป็นช่องเว้าสำหรับใส่ตัวลำโพงนะครับตรงนี้นะครับน่าจะสำหรับไว้เดินสาย ตัวไมค์ตัวลำโพงนะครับ ผมก็ยังไม่เคยติดตั้งกับหมวกกันน็อกแบบเปิดหน้าแบบนี้สักครั้งเลยนะครับแกะออกมา เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็นี่ที่สำหรับติดบลูทูธ ตัวนี้เก็บไว้นะครับอันนี้เราเก็บไว้เวลาที่เราถอดออกถอดหูลำโพงหรืออะไรออกเนี่ยเราจะได้เอาตัวนี้มาติดนะครับ ทีนี้ตัวลำโพง อันนี้เป็นไมค์ แบบอ่อนนะครับบลูทูธที่ผมจะเอามาติดเป็น Parani A10 แต่พอดีว่า Parani A10 ตัวเนี้ยเป็นไมค์แบบสายอ่อนผมก็เลยไปหาซื้อของเทียบ นะครับซึ่งเป็นหัว8 พินแบบเนี้ย มาใส่ของยี่ห้อฟรีคอมแล้วก็เอามาดัดแปลงหัวให้มันเข้ากับรูเสียบของ Parani นะครับตัวนี้เขาก็จะสามารถเปลี่ยนไมค์ได้ก็สามารถเสียบไมค์ทั้งไมค์อ่อน นี่เป็นไมค์อ่อนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไมค์ก้าน นะตัวที่ผมจะใช้ก็คือตัวไมค์ก้านตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราติดลำโพงก่อนเนาะนะครับตัวลำโพงเนี่ยเขามีเป็นแบบตีนตุ๊กแกมาให้เราเลยนะครับอันนี้ก็ สามารถติดตีนตุ๊กแกได้เลยบลูทูธเนี่ยจะอยู่ทางซ้ายมือทีนี้ทางซ้ายมือเนี่ยมันจะติดกับตัวเปิด sun visor นะครับนี่เวลาติดตั้งเนี่ยให้ขยับตัวบลูทูธมาไว้ด้านหลังๆสักหน่อยนึงนะครับเพื่อง่ายต่อการติดตั้งเพราะว่าบางทีเนี่ยมันไปติดตัว sun visor แล้วเนี่ย อย่างของ Parani มันเป็นตัวหนีบแบบนี้นะครับ เราจะต้องหนีบไอ้นี่ลงไปนะครับเปิด sun visor ปุ๊บมันจะเปิดไม่ได้นะครับมันจะต้องขยับมาติดด้านหลัง นะแต่ว่าเดี๋ยวตัวเนี้ยผมจะต้องเปลี่ยนเป็นตีนตุ๊กแกนะครับผมจะเอาตีนตุ๊กแกมาติดตรงนี้แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะสาธิตวิธีการติดตั้งลำโพงตัวไมค์ตัวลำโพงซะก่อนนะครับ ทีนี้ลำโพงข้างนึงผมก็ติดไว้ตรงนี้นะครับแล้วสายก็เดินไปตามช่องที่เขาให้มา ช่องตรงนี้เขียนว่า Universal Communication System นะครับมันก็สามารถถอดได้ ด้านในมันเป็นช่องลึกๆลงไปสักประมาณ5 เซน นี่ผมลองแกะออกมาดูนะครับมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย มันน่าจะเอาไว้ให้สามารถร้อยสายได้เห็นไหมครับเราก็ร้อยสายจากฝั่งนี้ ออกมาฝั่งนี้นะครับแล้วก็เดินสายตาม ร่องของเขาเนี่ยมานะเดี๋ยวลองทำแบบที่เขาให้มาเลยคือสายที่มันยาวอาจจะเก็บไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันมีช่องอยู่ข้างใต้อย่างเงี้ยฮะผมก็จะประมาณนี้แล้วกัน เหลือประมาณนี้ ดีเหมือนกัน หมวกบางรุ่นมันต้องไป วนๆอยู่ ในนวมนะครับอันนี้เขาทำมาสำหรับคิดว่านะส่วนตัวผมคิดว่าคงจะทำมาสำหรับเก็บสายแหละ น่าจะประมาณอย่างนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตเก็บเข้าไป มันก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสายสำหรับต่อตัวบลูทูธ อันนี้สายสำหรับต่อไมค์โอเค ต่อไมค์ครับ ไมค์อยู่ฝั่งนี้แหละ ตัวบลูทูธเนี่ยผมคงต้องไปหาไอ้ที่เป็นตีนตุ๊กแกมาใส่ ตีนตุ๊กแกตัวเนี้ย เข้าไปในหมวก เดี๋ยวลองดูเอาแบบนี้แล้วกัน ติดแบบนี้แล้วกันครับ ไม่รู้จะใช้ได้ไหม ไม่รู้ว่ามันจะ เกะกะบริเวณข้างแก้มเราหรือเปล่านะครับ ตรงเนี้ย นี่ก็จัดเก็บสายให้ดี ทีนี้เราก็ใส่นวม ข้างแก้มเข้าไป เหมือนเดิม ครับประกอบตัวไมค์เสร็จก็จะประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่สวยนะ ก็ตัวบลูทูธเนี่ยมันก็ยังติดไม่ได้ เพราะว่าผมจะต้องไปทำเป็นตีนตุ๊กแกติดตรงนี้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี่ย มันเสียบเข้าไปไม่ได้นะครับ ถ้าเสียบปุ๊บมันจะไปติดกับตัว เลื่อน sun visor ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปเอาตีนตุ๊กแกมาติดตรงนี้ แล้วก็ติดกับบลูทูธแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเอาตีนตุ๊กแกนะครับ ติดประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ฝั่งเนี่ย อันนี้เป็นตัวเก่าของผมที่ติดอยู่กับหมวกอีกใบหนึ่งผมก็แกะออกมาแล้วก็ ติดกับตีนตุ๊กแกได้เลย เนี่ยติดก็อยู่ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะ เนี่ยถามว่ามันแน่นไหมมันก็งองแงงงองแงงอะแต่ว่า ถามว่ามันดึงออกยากไหมมันก็ต้องใช้แรงสักหน่อยนึงนะครับ มันอาจจะอยู่ข้างหลังสักหน่อยนึงนะแต่ว่าถ้าโดยปกติเนี่ย ตัวบลูทูธมันควรจะอยู่ตรงนี้เนาะ ควรอยู่ตรงนี้แต่ว่าสายผมเนี่ยมันถึงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูตอนที่ใส่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ บลูทูธมันจะอยู่ตรงเนี้ย ด้านหลังเราเนี่ย โดยปกติมันควรจะอยู่ตรงเนี้ยนี่เห็นไหมครับ ดู นะก็ถามว่ามันติดตัว sun visor เนี่ย จะมาไว้ตรงนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าตรงเนี้ยเขาเว้าร่องสำหรับใส่ไมค์ไว้ให้แล้วนะ มันก็เลยโดนบังคับให้มาอยู่ฝั่งนี้ เป็นตำแหน่งที่ดีไหมมันก็ไม่ดีอ่ะมันอยู่ไกลไปหน่อยนึง อย่างน้อยๆมันก็อยู่ฝั่งซ้ายครับ เวลาเราจะใช้งานนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องกับคันเร่งกับอะไรมากมายนะครับ สามารถปล่อยมือแล้วก็ใช้งานทางฝั่ง นี้ได้เลยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นแนวทางในการ ติดตั้งตัวบลูทูธกับหมวก MT Cosmo SV นะครับ นี่ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยว ผมจะลองเอาหมวกกันน็อคใบนี้นะครับ ใส่ใน ใต้เบาะของ Forza ดูนะครับว่ามันจะปิดได้ไหมนะ
ปิดได้นะครับ ปิดได้พอดี มันก็จะอยู่ในประมาณเนี้ยเนาะทรงประมาณนี้มันอาจจะติดบลูทูธหน่อยนึงนะครับ นี่ปิดปุ๊บ นะล็อกได้ด้วยนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ MT Cosmo SV ใบนี้นะครับก็คงจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆได้เลือกตัดสินใจนะครับว่าจะเลือกซื้อรุ่นนี้ดีหรือไม่ และถ้าหากใครที่สนใจนะครับผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้โอเควันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ